คลิปนี้มาแนะนำตัวเลื่อยโซ่บาร์ 11.5 นิ้วของ OSUKA ที่ผมใช้งานในการทำงาน DIY ต่างๆ หรือว่างานตัดต้นไม้กิ่งไม้อะไรพวกนี้นะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ในการตัดได้เลยนะครับ ตัวเปล่าเขาจะอยู่สักประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับ รวมแบตเตอรี่ก็ประมาณ 2,000 กว่า ซึ่งตัวนี้ก็เหมาะสมสำหรับในการใช้งานภายในบ้านนะครับ ตัดแต่งกิ่งไม้ในบ้านของเราหรือว่าใช้ในงานช่างงาน DIY ครับ การใช้งานตัวนี้ก็จะไม่ยากนะ ประกอบบาร์โซ่ แล้วก็ใส่โซ่เข้าไปเสียบแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้เลย ก่อนใช้งานก็แนะนำว่าให้เติมเป็นน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่ให้เขาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำมันสำหรับ โซ่แบตเตอรี่โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้แล้วก็ก่อนใช้งานก็ฉีดน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่ที่ตัวโซ่นิดนึงนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้งานก็จะทำให้การตัดเนี่ยตัดได้ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวใบเลื่อยหรือว่าตัวโซ่เนี่ยก็จะไม่ติดขัดครับ อย่างตัวท่อนไม้ท่อนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ขนาดเนี่ยผมว่าเกินสักประมาณ 10 กว่านิ้วได้นะครับ ตัวนี้นะ 10 นิ้วหน่อยๆนะ จริงๆเนี่ยใหญ่กว่าตัวบาร์โซ่อีกนะครับ ก็สามารถที่จะตัดได้นะ ตัวเครื่องเขาเองเนี่ยก็จะมีระบบหนึ่งนะที่ผมลองใช้งานก็คือระบบการตัด กำลังของตัวเครื่องกรณีที่ตัวเครื่องโดนหนีบหรือว่ามีโหลดมากเกินไปนะครับ ตัวเครื่องเขาจะมีระบบนี้ในการป้องกันด้วย แต่โดยภาพรวมเนี่ยคือใช้งานได้ดีนะครับ จะเห็นว่าผมตัดใช้งานเนี่ยโดยที่ไม่มีปัญหาเลยครับ ลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกการใช้งานได้นะครับ